วันนี้คลิปก็มีแล้วมานะครับ วันนี้ไม่ค่อยมี อันนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่จะพูดทั่วไปครับ เรื่องเกี่ยวกับวัว เนี่ย ที่ผมทำ channel ขึ้นมานะครับ ผมว่าหลายคนก็คงเคยเจอปัญหาครับ ผมก็เจอครับ เวลาวัวป่วย วัวไม่สบายหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับวัวครับ search Google ไม่เจอครับ ไม่เคยเจอ ของที่เราต้องการครับ ทีนี้ผมทำยังไง ผมคิดว่าถ้า ผมไปอบรมที่สมาคมมาแล้วครับสมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนไปอบรมที่เกษตรศาสตร์มาแล้ว ไปถามคนมีความรู้มาแล้ว แล้วผมจะเก็บไว้ทำไมครับ คนอื่นเขาก็ไม่รู้เขาก็อยากรู้เหมือนกัน ผมก็เลยโทรศัพท์เลยเราก็มีใช่ไหมครับเราก็ทำ channel ดีกว่า งูปลาปลาแต่ว่าที่ผมเอามาลงนะครับ คือผมถามมาแล้ว ผมเรียนรู้แล้ว ผมลองใช้แล้วได้ผลไหม ตามเทคนิคของผมนะครับ ใครที่ดูแล้วก็ไปลองปรับใช้กับตัวเองครับ มันต้อง ตรงกับการจัดการของเราตรงจริตเราครับแล้วมันจะเอาไปปรับเป็นเทคนิคครับ ไม่ต้องทำตามผม 100% ครับ เพราะผมก็เรียนรู้มาจากเขาอีกทีนึงจากคนที่รู้กว่าผมครับ ถ้า เหมือนถ้าเริ่มต้นเลี้ยงวัวง่าย ๆ ก็ไป อบรมที่สมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนก็ได้ครับ เขาก็มีเปิดอบรมอยู่เรื่อยๆครับผสมเทียม จัดการสุขภาพวัว การเลี้ยงโคเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ผสมเทียม สำหรับคนที่ตามหมอแล้วหมอไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผสมเอง แต่ว่าจะต้องมีการเรื่องการดูแลถังน้ำเชื้อ การดูแลถังน้ำเชื้อเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงครับว่าการดู ระดับไนโตรเจนในถังการเก็บถังการยกอะไรครับ การยกถังอะไรครับ การเคลื่อนย้ายอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงมาให้ดูอีกอันนึงครับ แล้วก็ นี่ครับ ที่ผม เลี้ยงกำแพงแสน เพราะว่า ผมลองแล้วเนี่ยเลือดสูงนะครับ ลูกผสมบราห์มัน แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อบราห์มันพันธุ์แท้มาเลี้ยงนะครับ ดั้งเดิมทีแรกผมชอบมากเลยบราห์มันร้อยแต่ว่าผมก็ลองซื้อมาเลี้ยงครับ ลูกผสมบราห์มัน เลือดสูง กำแพงแสน ผมซื้อมาเลยทุกพัน สุดท้ายลงตัวถูกจริตกับผมที่สุดก็คือกำแพงแสนครับ ผมไม่ได้ว่ามันดีนะครับ ใครชอบพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ก็ทำไปเลย แต่ว่า ไม่ว่าคนที่ติดตามผมจะเลี้ยงบราห์มันพันธุ์แท้ หรือลูกผสมยูโรเลี้ยงบีฟแมสเตอร์เลี้ยง เลือดสูงเลี้ยงกำแพงแสนครับ พวกนี้ก็คือวัวเนื้อเหมือนกันครับ การจัดการมันก็คล้ายๆกันครับ แต่ของผมจะเป็นไร่ทุ่งผม มีสวนอยู่ ผมก็เลยเลี้ยงแบบไร่ทุ่งครับ แล้วทีนี้ วัวสวยนะครับไม่ว่าพันธุ์ไหนครับผมก็ไม่อะไรครับใครจะเลี้ยงพันธุ์ไหนก็เลี้ยงครับ วัวสวยนะครับก็เหมือนผู้หญิงสวยครับ มันสวยผมก็ต้องบอกว่าสวยครับ แต่ผม ที่ผมส่วนใหญ่มันมีแต่กำแพงแสนก็ผมเลี้ยงกำแพงแสนครับผมไม่ได้ มาเชียร์ว่าพันธุ์นู้นดีพันธุ์นี้ไม่ดีครับผมไม่โจมตีใครครับใครจะเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงไปครับตังคุณครับ เลี้ยงแล้วเราสบายใจโอเคครับใครว่าอะไรช่างเขาครับ คนว่าผมเลี้ยงกำแพงแสนผมก็เลี้ยงครับผมพอใจครับผมมีความสุข เราความพอใจเราเป็นที่ตั้งครับ อย่าให้เอาใครมา ต้องพันนู่นพันนี้ครับเราชอบพันไหนเราก็เลี้ยงพันนั้นครับ ชอบพื้นเมืองก็เลี้ยงพื้นเมืองครับผมเห็นคนเลี้ยงพื้นเมือง แถวที่บ้านผมมีตั้ง30-40แม่ได้ขายเดือนนึงตั้งหลายตัว ก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้ตังอะไรเลยครับ ใช่ไหมครับเอาความพอใจเราเป็นตัวตั้งครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมอยากจะฝากอย่างครับ วัวผมนะครับ ที่ผมสังเกตมาคือว่า วันเนี้ย มันไล่ทุ่งใช่ครับมันท้อง ผมเคยได้ยินมาเขาบอกว่าผู้หญิงท้องเวลาผู้หญิงท้องถ้าได้เดินมาจะคลอดลูกง่ายเวลาจะคลอดเองครับ เนี่ยครับพวกนี้ แบบมันเดินมาครับเนี่ยเชิงกรานมันจะแข็งแรงใช่ไหมครับ แล้วลูกมันได้กลับตัวใช่ไหมครับ ได้พลิกตัวเด็กเด็กได้พลิกตัวในท้อง พอเด็กพลิกตัวในท้องทีนี้การอะไรอัตราการเกิดผิดท่าครับแบบเอาขาหลังออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็น้อยครับ แล้วผมสังเกตมาว่าผมเกิดมันก็จริงนะครับมันเกิดไม่ผิดท่าแม่มันก็จะไม่เจ็บมาก ก่อนเกิดก็ใช้เวลาไม่นานครับแม่มันก็จะเบ่งอยู่สัก ไม่กี่ชั่วโมงแล้วมันก็เกิดออกมาไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ท้องแก่อยู่ มันก็เนี่ยครับพอเดินมา มันก็เนี่ยขาอะไรมันจะ ตัวนี้ตอนมาก็ มันก็อ้วนครับมันกินอาหารแบบวัวประกวดครับมันกินมาเยอะแล้ว ตอนนี้ครับแล้วแบบ มันเดินเยอะขามันก็แฟบแฟบแฟบเนี่ยไขมันตรงนั้นมันก็ลดมันก็แข็งแรง เหมือนคนนะครับทำงานออกกำลังกายเยอะมันก็ไขมันก็หายไปครับ แล้วเดี๋ยวไอ้พวกรายละเอียดนี่เดี๋ยวผมก็ทำลงอีกคลิปนึงครับบางทีนึกไม่ออกครับถ้าสงสัยแล้วก็ฝากไว้ได้ครับ ผมได้ทำลงครับ นี่ผม เมื่อก่อนผมหิ้ว ถังน้ำมาให้มันกินครับทุกเที่ยงเลย พอวัวเริ่มเยอะผมก็ไม่ได้หิ้วมาให้แล้วก็ให้มันกินน้ำตามธรรมชาติไปเลยเร็ว ผมอาศัยว่าผมถ่ายพยาธิเอา ถ่ายพยาธิบ่อยๆเอาก็ได้แต่ผมก็ดูสุขภาพมันก็แข็งแรงนะกินน้ำบางทีกินน้ำในขุมน้ำบางทีก็ กินในคูน้ำเนี่ยครับ มันก็จะเลือกกินมันจะไม่กินน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยมันจะไม่กิน เนี่ยครับใสๆแต่น้ำนี้ก็ต้องมีพยาธิอยู่แล้วเพราะเวลามันขี้ครับ ฝนก็ชะล้างน้ำลงมาก็ลงมาเนี่ย ไอ้แต่พยาธิที่เราถ่ายมันก็ลงมาเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับวงจรของชีวิตของพยาธิครับ ว่า ผมก็อาศัยว่าผมถ่ายพยาธิแล้วกัน จัดการพวก โปรแกรมถ่ายพยาธิแล้วก็ ถ่ายพยาธิเม็ดเลือดครับ เพราะแมลงเพราะที่นี่ของผมแมลงมันเยอะเพราะหน้าฝน มันจะไม่มีนกกระยางครับนกกระยางไปอยู่ภาคกลางหมดแล้วก็ ผมก็เลยต้อง ถ่ายพยาธิเม็ดเลือดว่าแมลงวันเยอะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีนกเอี้ยงมาบ้างแล้วครับ นกเอี้ยงมันก็จะมาอยู่กับวัวมันคล้ายๆที่มันอยู่กับควายมันก็แมลงวันก็เริ่มน้อยลงครับตอนนี้ผมอยู่กับนกเอี้ยงมันก็เลยไม่มา ถ้าคนอยู่มันจะเข้ามันจะไม่เข้ามาครับ นี่ครับ มันก็กินกันไปครับผมไม่ต้องตัดหญ้าเลย ดินก็ไม่แน่นครับ มานั่งดูมันก็สบายใจครับ นะครับ มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในเพจผมได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เอาไว้ที่ข้างล่างคลิปครับ ขอบคุณครับที่ดูกันมาครับผมก็อัพไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับดูรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างครับ ขอบคุณครับ